กองทุนพัฒนาการศึกษา โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 51 จังหวัดบุรีรัมย์
คำขวัญกองทุน ให้โอกาส ให้อนาคต
ประวัติความเป็นมา กองทุนพัฒนาการศึกษา โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 51 จังหวัดบุรีรัมย์ เดิมมีชื่อว่า กองทุนสวัสดิการโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์นางรอง จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2524 โดยนายบุญมีสุมมาศผู้อำนวยการโรงเรียนในขณะนั้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดเป็นสวัสดิการให้แก่ครูและบุคลากรในโรงเรียน ต่อมาในปีพ.ศ. 2559 นางกนกวลี กรเกษตรกมล ผู้อำนวยการโรงเรียน และพ่อค้าข้าหบดี ข้าราชการและประชาชนในพื้นที่ ร่วมกันบริจาคเงินสมทบกับกองทุนเดิม จัดตั้งเป็นกองทุนพัฒนาการศึกษา โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์นางรอง และเปลี่ยนชื่อเป็นกองทุนพัฒนาการศึกษา โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 51 จังหวัดบุรีรัมย์ ในวันที่ 30 พฤษภาคม 2556 ตามชื่อใหม่ของโรงเรียน
วัตถุประสงค์ 1. เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ทุนการศึกษานักเรียน ที่กำลังศึกษาในโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ จังหวัดบุรีรัมย์และนักเรียนที่จบการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 หรือประกาศนียบัตรวิชาชีพ ที่ได้รับคัดเลือกให้ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น 2. เพื่อส่งเสริมพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ จังหวัดบุรีรัมย์ 3. เพื่อเป็นสวัสดิการแก่สมาชิกและบุคลากรโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ จังหวัดบุรีรัมย์ 4. เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างโรงเรียนกับชุมชน ผู้ปกครอง และศิษย์เก่าของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ จังหวัดบุรีรัมย์ 5. เพื่อการกุศลและสาธารณประโยชน์
ทำเนียบกองทุน 1. ประธานคณะกรรมการบริหาร นายเชื่อมเพียวพงศ์ประธานคณะกรรมการบริหาร 27 พฤศจิกายน 2549 ถึง 26 พฤศจิกายน 2551 นางลีนา เวชพันธ์เภสัชประธานคณะกรรมการบริหาร 27 พฤศจิกายน 2551 ถึง 18 กุมภาพันธ์ 2563 นางสาวปนัดดาจันทวงศ์รักษาการประธานคณะกรรมการบริหาร 19 กุมภาพันธ์ 2563 ถึง 12 มีนาคม 2567 นายแพทย์สมควร ฉ่ำพึ่ง ประธานคณะกรรมการบริหาร 13 มีนาคม 2567 ถึงปัจจุบัน
2. คณะกรรมการที่ปรึกษากองทุนพัฒนาการศึกษา โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 51 จังหวัดบุรีรัมย์ นายเชื่อมเพียวพงศ์นางลีนาเวชพันธ์เภสัช นายปรีชาวัฒนกุล นายสมชายชื่นภากร พระครูศรีปริยัติวิบูลย์ นายวิทยาสุขดี นางสมคิดไผ่นวล นางเพ็ญแขลัดดาอาชวะ นางจิตติมาพันธรักษ์พงศ์ นางสาวศรีเพ็ญตะนา นางสาววิลดาเอกอนันต์วงศ์ นางไพรินตรีสง่า นางภารินีปริธรรมา นางสาวชำนองแซ่เอง นายต่อพงษ์ทองมาลัย นายณภัทรทัศน์ธนเศรษฐิโชติ นางสาวสุตยาภูมิปรีชา นางนารีคุณวงศ์
3. คณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาการศึกษาโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 51 จังหวัดบุรีรัมย์ นายแพทย์สมควรฉ่ำพึ่ง ประธานคณะกรรมการบริหาร นางสาวปนัดดาจันทวงศ์ รองประธานคณะกรรมการบริหาร นางชำนาญเขื่อนคำ เหรัญยิก นางสาวรุ่งทิวาจันทาภูล ผู้ช่วยเหรัญยิก นายเชิดชัยอุ่นไทยสงฆ์ประชาสัมพันธ์ นางสุพางอนันต์ ผู้ช่วยประชาสัมพันธ์ นางสาวนพเก้าขุนนามวงศ์ ผู้แทนสมาคมศิษย์เก่า นายบุญยืนเพิ่มชาติ กรรมการ นางวันดีวิภาตนาวิน กรรมการ นางทิพพรจตุกูล กรรมการ นางสาววันดีสังโสม กรรมการ นางพรหมพัฒสรพนาดร กรรมการและเลขานุการ นายจักรพันธ์เพ็งประโคน กรรมการและผู้ช่วยเลขานุการ
พิธีรับมอบเงินบริจาคกองทุนพัฒนาการศึกษาโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 51 จังหวัดบุรีรัมย์ ประจำปี 2566 วันที่ 1 กรกฎาคม 2566 ณ หอประชุมราชพฤกษ์ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 51 จังหวัดบุรีรัมย์ พิธีมอบทุนการศึกษาประจำปี 2567 วันที่ 1 กรกฎาคม พศ 2566 ณ หอประชุมราชพฤกษ์ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 51 จังหวัดบุรีรัมย์
ภาพประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2567 วันที่ 24 มิถุนายน พศ 2568 ณ หอประชุมราชพฤกษ์ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 51 จังหวัดบุรีรัมย์
ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนทุนการศึกษา ให้โอกาส ให้อนาคตลูกๆนักเรียนด้วยดีเสมอมา ขอขอบคุณครับ